ผมจะเอาที่ 6 นิวตันเมตรก่อน แล้วค่อยเพิ่มเข้าไป กดนี้เข้า แค่นี้เอง แล้วก็ นะ 6 นิวตันเมตรก็จะเป็นแบบนี้ นี่ได้ยินเสียงไหม ผมก็จะมาเพิ่มจาก 6 นิวตันเมตร ขึ้นไปเป็น 10 เพราะว่าผมจะเอาที่ 10 นิวตันเมตร ก็จะมาลงที่ 10 นิวตันเมตร 00 นี่ 10 นิวตันเมตร จะเป็นหน่วย 00 แบบนี้ตรงกันเดะเลย แล้วก็ผมก็มาขันต่อ ให้ได้ 10 นิวตันเมตรนะ แรงตึงของเขา ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ โอเค 10 ละ10 นิวตันเมตรเป็นที่เรียบร้อย ก็ประแจปอนด์แต่มีหน่วยเป็นนิวตันเมตร หัวทับหัวเป็น1/4ไปพร้อมกับชุดของเขา ครบชุดแบบนี้เลยนี่แบบนี้ไปในกล่องแบบนี้ นี่เผื่อใครต้องได้ใช้งาน ผมบอกเลยใช้งานดีจริง ใช้งานง่ายด้วย ตรงนี้เป็นสแตนเลสตรงนี้เป็นอลูมิเนียม แล้วก็เขาแบบชุบอนาไดมาสวยเลย งานสวยเลย หัวทุกอย่างตรงนี้นะงานออกงานแบบดีเลยอ่ะคือเนื้อโลหะคืองานดีเลยใช้กันยาวๆ แนะนำเลยราคาไม่แรงด้วย แนะนำเลยครับเจ้าตัวนี้ครับประแจปอนด์ตัวนี้แนะนำเลยจะ